สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้ฟังทุกวันเลยค่ะ คลิปนี้เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยที่ AHYEON Test Profile Image Pre-Debut Photo ที่ทางช่อง Baby Monster Official ได้มาอัปเดตในตอนเช้าวันนี้ค่ะอ๋อ น้องอาฮยอนกับรูปตั้งแต่ปี 2019 ก็ 4 ปีที่แล้วเลยอะทุกคน ตอนถ่ายเซตนี้น้องก็อายุประมาณแค่ 12 เองเออหือเด็กวัย 12 ทำไมสวยได้ใจขนาดนี้ อาฮยอนมาในโทนสีส้มอมน้ำตาล อารมณ์ประมาณสวัสดีตอนเช้าวันอังคารนะทุกคน ต้องบอกว่าอาฮยอนในลุคนี้หวานมากทำหน้าทำตาเจมันเลมนุ่มนิ่มนุบนับน่ารักสุดๆสองรูปแรกทำหน้าบึ้งบึ้งรูปสามจึงยิ้มหวานกระจายทำผมตัดไล่ระดับ ตากลมโตแป๋วมาก ปากอมส้มสเวเตอร์ก็ส้ม แก้มกลมๆใสๆฟูๆ complete look ด้วยสร้อยคอจี้รูปหัวใจ ลูกหมีน้อยฮยอนนี่มาแจกความสดใสให้แฟนๆในเช้าวันอังคาร เงอเงอเงออยากอุ้มลูกหมีกลับบ้านจังเลยครับ สรุปว่าตอนนี้น้องๆเบมอนลง Test Profile Image ไปแล้ว 5 คนเริ่มจากชิกิต้าในปี 2021 RORA ในปี 2020 ASA ในปี 2021 ภริตาในปี 2020 และอาฮยอนในปี 2019 นะคะ
Okay.
นี่คุณ YG คุณจะไม่ปล่อยรูปใหม่ๆออกมาเลยเหรอ ถ้ามีของเยอะก็ปล่อยออกมาหน่อย หรือว่าตอนนี้กำลังค่อยๆปล่อย ค่อยไปไหมทำไมฉันไม่รู้สึกถึงความแปลกใหม่อะไรเลย อย่าหวงของนะแบ่งๆกันดูบ้าง YG และตอนนี้ก็ยังเหลืออีกแค่สองสาวนะคะก็คือ HARAM และ RUKA ถัดจากเซต Image ก่อนเดบิวต์นี้แล้วต่อไปจะเป็นเซตอะไรต่อ แอดนี้รอลุ้นเลย ไปเลยเพื่อนๆไป engage เจ้าฮอนนี่กันเยอะๆนะคะ กดหัวใจ save โพสและคอมเมนต์อวยชมความสวยของน้องๆกันได้ที่ IG ไปไป go go เรามาส่องการเข้าตึก YG ของน้องๆเบมอนกันต่อดีกว่าค่ะ ซึ่งช่วงนี้น้องๆเข้าออกกันเกือบทุกวันเลยนะคะ เริ่มจากคลิปแรกที่น้องๆ 5 คนกำลังลงรถกันค่ะ ประกอบด้วย RUKA ชิกิต้า อาฮยอนภริตาและ ASA ที่ RUKA และชิกิต้าลงรถทางด้านซ้าย ส่วนฝั่งขวาเป็นอาฮยอนภริตาและนั่น ASA ใช่ไหมคะ ที่ปิดแมสและลงคนสุดท้ายใส่กางเกงสีฟ้าแจ่มวาวซ่า เพื่อนๆช่วยกันดูหน่อย เพราะตอนแรกแอดเห็นอาฮยอนเป็น RORA แล้ว ASA คนสุดท้ายเป็นอาฮยอน แต่ในคลิปบอกว่าเสื้อสีดำคืออาฮยอน กางเกงฟ้าคือ ASA โอ้ยฉันงง ความใส่แมสปิดหน้าแล้วผมยาวผมดำความสูงเอ่ยใดก็พอๆกัน แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าเป็นใคร ก็น้องพระรินั่นไง มองปราดเดียวก็รู้เลย แต่ก็คงจะเป็นตามที่คลิปบอกนะคะ เพราะจังหวะหันหลังกลับแล้วเดินไปของน้องเกงฟ้า มันดูเป็น ASA มากๆเลย ใดๆก็ตามคลิปนี้ฉันได้เห็นแค่ปลายผมทองของเจ้าชิกิแวบๆเอง แค่ตอนลงรถหนึ่ง และตอนไปกอดไหล่พิ RUKA อีกหนึ่ง แค่นั้นเองอะ ส่วนคลิปต่อไปเป็นตอนที่น้องๆ3คนเดินออกจากตึกนะคะ เงอเงอเงอน้อง RORA เดินนำมาเลยโค้งให้แฟนๆและโบกมือ bye bye แถมท้ายใบหวยด้วย 939 น้องแสงเหนือแต่งตัวสบายๆเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงขาสั้นสีดำแถมให้เลขแฟนๆอีกด้วย เจ้า HARAM และเจ้าชิกิต้าก็มาผมทองคู่เลย ใส่หมวกดำคู่ รองเท้าขาวคู่ ดูน่ารักมาก HARAM ใส่ hoodie สีดำกระโปรงยีนสั้นโชว์ขายาวมาก สูงมากโลก สวยเท่ขึ้นรถเป็นคนสุดท้ายและโบกไม้โบกมือให้ก่อนขึ้นรถอีกด้วย ใส่ใจแฟนๆที่สุดเลยเจ้า HARAM ส่วนเจ้าชิกิต้าคลิปนี้ฉันได้เห็นน้องชัดๆแล้วน้องมากับเสื้อตัวสั้นสีขาวกางเกงเต้นสีดำเอวเล็กมาก ใส่หมวกแก๊ปลุคนี้คือเท่มากพร้อมเต้นสด และในตอนค่ำแก๊งโอนนี่ไลน์ RUKA ASA ภริตาก็ตามมาค่ะ น้องภริตาออกมาก็ยกมือไหว้แฟนๆเลยน่ารักมาก ASA ก็โบกมือทำท่าหัวใจคู่กับภริก่อนขึ้นรถไป ปิดท้ายด้วย RUKA โอนนี่โบกไม้โบกมือแสนสดใสขึ้นรถตามไป ฉันละชอบใจความนั่งย่อของพิกาดความกลัวบังกล้องแฟนคลับ Security YG น่ารักไม่ไหว แล้วดูเจ้าสามคนนี้สิ ฝนก็ตกก็ยังจะแวะ fan service แบบนี้ไม่ให้คิดถึงไม่ให้รักยังไงไหว มันดีต่อใจนะเอ็นดูจริงๆ และนี่ก็เป็นข่าวสารอัปเดตสำหรับคลิปนี้นะคะ พรุ่งนี้จะเป็น Test Image ของใคร เม้นมาเดากันสนุกสนุกมา
Okay.
ใครทายถูกเดี๋ยวแอดจะวิดพื้น10 ทีให้อะ แอดวิดรอเลยแล้วกัน แหมมันเหลือแค่2คนมันต้องมีคนเม้นถูกกันอยู่แล้วแหละ แต่ยังไงก็เม้นมานะแอดอยากอ่าน เพื่อนๆบางคนก็เม้นตลกดี บางคนก็มีสาระ บางคนก็ fierce fierce ดี ฉันชอบ เม้นกันมาเยอะๆใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมายขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนเลยนะคะ ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย